โครงการสวัสดิการเงินล้านของเมืองไทยประกันชีวิตครอบคลุมความคุ้มครองสูงสุดถึง 1 ล้านบาท เบี้ยประกันเริ่มต้นแค่วันละ 20 บาทเท่านั้นเอง ฟังไม่ผิดแค่วันละ 20 บาท ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่นกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อยากให้ทุกท่านเข้ามาดูโครงการนี้ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากเลยนะคะ การฝากเกี่ยวกับประกันชีวิตเนี่ย ฝากเริ่มต้นแค่วันละ 20 บาท ความคุ้มครองสูงสุดถึง 1 ล้านบาท มีทุนประกันชีวิตให้ 500,000 บาท คุ้มครองในส่วนของโรคร้ายแรงให้ด้วยอีก 500,000 บาทนะคะ คุ้มครองครอบคลุม 36 โรคร้ายแรง อาทิเช่น โรคมะเร็ง โรคสมอง โรคหัวใจ โรคไต และโรคอื่นๆอีกมากมายนะคะ ตรงนี้ฝากเบี้ยประกันเนี่ย สมมุติว่าเป็นผู้หญิงอายุ 20 ปี ฝากเบี้ยประกันเพียง 600 กว่าบาทเท่านั้นเอง ถ้าเป็นผู้ชายเบี้ยประกันอยู่ที่ 800 กว่าบาทนะคะ คุ้มครองให้อยู่ 1 ล้านบาท เราสามารถที่จะแบ่งจ่ายรายเดือน ราย 3 เดือน ราย 6 เดือนก็ได้นะคะ รายปีเราก็ฝากอยู่ที่ประมาณเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทต่อปีนะคะ ถ้าอายุ 20 ก็ 6,000 กว่าบาทต่อปีเท่านั้นเอง ถ้าอยากทำทุนประกันที่สูงกว่านี้ เราสามารถปรับเพิ่มเบี้ยตามแผนที่ลูกค้าอยากจะทำได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยครอบคลุม และเป็นกรมธรรม์ให้กับลูกค้า ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะซื้อกรมธรรม์เล่มแรกเนี่ย แนะนำให้เป็นคุ้มครองแบบ whole life แล้วถ้าเกิดในอนาคตเรามีเงินที่จะส่งประกันมากกว่านี้ เราสามารถทำเป็นแบบออมทรัพย์ได้ค่ะ เพื่อผลตอบแทนให้กับลูกค้านะคะ แต่แบบ whole life เนี่ยเป็นแบบคุ้มครองสูง ผลตอบแทนเนี่ย
เป็นค่าประกันภัย
อาจจะน้อยกว่าออมทรัพย์ แต่อย่างน้อยก็เป็นค่าประกันภัยให้กับลูกค้า ถ้าเกิดอะไรเกิดขึ้นมาครอบครัวก็จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนในกรณีในส่วนของค่ารักษาโรคร้ายแรงนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเบี้ยประกันให้ดูเลยค่ะ สามารถเลือกเบี้ยประกันอย่างที่เราอยากจะทำเลยนะคะ ถ้าเกิดสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเลยจ้า ข้างๆเลยจ้า พิมพ์สนใจมานะจ๊ะ แล้วจะทักกลับไปแล้วก็จะติดต่อกลับไปหานะคะ และอย่าลืมกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่นกด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ